อ่ะเริ่มอ่ะ
อ่ะโอ้ยเยี่ยมไฟกล้องมึงน่ะ
แฟดแรง
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในท่ามกลางของดงเหล้า
ไม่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 
ไม่ใช่แม่มา วันนี้ สมมติว่าเรากำลังสังสรรค์อยู่กับเพื่อนยามค่ำคืนแต่เพื่อนคนหนึ่งของเราจะออกไปงานแต่งงานโอ้แม่เจ้ามันก็ดึกแล้วเมาก็เมาแต่ต้องแต่งหน้า
เดี๋ยวปลาหมึกเข้าปากมึงปล่อยหัวประตู
กู เราก็เลยจะสอนทริคง่ายๆของการแต่งหน้าจะไปงานแต่งงานนะคะตอนนี้ก็ เอ่อนี่นะคะตอนนี้นะคะกำลังจะแต่งหน้าโดยเผยเทคนิคการเขียนอายไลเนอร์
อย่ากระแทกมือมันอย่ากระแทกมือ
Hello Hello
Hi
เยี่ยไม่เออ
ทีวีภู
Hi
มึงจะตะโกนใส่หูกูทำไม
ทีวีภู
เยี่ยไฟอีนะเออ
คะ
พี่มาคะ พี่มานี่จะแต่งโทนไหนคะ
ว้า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 
กู กูชงเหล้าเองก็ได้แม่ไม่ชง
เออ
อันนี้ก็จะเป็นการสาธิตการขีดอายไลเนอร์อย่าง
ให้กูที
อ่า
ถูกวิธี เอ่อเราจะเห็นได้ว่า ตาของนางแบบเราเนี่ยมีหนึ่งสองสามชั้นด้วยกัน
จะ แล้วสีผิวของนางแบบอะคะ
ดำ
ดำ
<laughs> เนี่ยก็จะคือเห็นไหมเนี่ย
อะไรของอีเล็กมันเนี่ย
ที่ อะไร
ช่วยช่วยแปลความหมายหน่อยสิ
ว่าอ่านให้ฟังอย่าเพิ่งเริ่มยังไม่แห้ง
อันนี้ในรูปในรูป
เห็นไหมเลอะเลย
ในรูปอ้าวเหรอเลย
เยี่ย ถ้าในกรณีเยอะแล้วก็อย่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องข้าม อย่างนี้ค่ะเนี่ยอ่ะหายหายหายอ่ะไปข้างเลย
เอ้ย
ไปข้างค่ะไปข้าง
อีเล็กมันบอกว่าโอเควันนี้พอแค่นี้ก่อน
อะไร
เดี๋ยวแวะไปขอไม่กินนะต้องรีบกลับ
อ๋อหมายถึงว่างานของมันพอแล้วเดี๋ยวมันมา
อ๋อ